สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สนใจ แอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สอง สี่ เริ่มต้นกันที่ ผีเข้าตาครับจนต้องออกล่ามิโยเล่ครับเด็กเก่าหงแดงสโมสรปีศาจแดงแมนเชสเตอร์เนี่ยครับกลับไม่ได้ไปไม่ถึงในตำแหน่งผู้รักษาประตูสำหรับฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ครับทำให้มองชิมงมิโยเล่ครับสังกัดคลับบรูซอยู่ใน shortlist ด้วย รายงานจาก เฮสลาร์นิวสปอร์ตครับบอกว่ามิโยเล่ครับสร้างผลงานโดดเด่นกับคลับบรูซครับนับจากการย้ายพ้นลิเวอร์พูลเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบเก้า ครับ แล้วได้แชมป์จูปิแลลีกเบลเยียมต่อเนื่อง สาม ปีครับในขณะที่ผลงานการเฝ้าเสาให้กับคลับบรูซเองก็โดดเด่น หกสิบสี่ clean sheet จากการลงเตะ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด นัด ดีกรีสดๆร้อนๆคือ Man of the Match ครับของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มพบกับแอตเลติโกมาดริดครับจนสามารถการันตีผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายได้ เหตุผลที่ผู้จัดการทีมอย่างเอริกเทนฮากครับอยากได้โกใหม่เพราะความไม่ชัดเจนเรื่องอนาคตนายทวารมือหนึ่งของปีศาจแดงอย่างดาวิดเดเคอาครับว่าจะต่อสัญญาแทนฉบับเดิมหรือไม่ซึ่งสัญญาฉบับเดิมของ เดเคอา นะครับจะหมดลงไปในเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสาม นี้บทสรุปไม่รู้จะออกทางไหนครับเช่นเดียวกันกับตัวสำรองอย่างทอมมี่ตันขณะที่มาร์ตินรูปกาครับแค่ยืมจากนิโคโซจนสิ้นสุดฤดูกาลนี้และก็ดีเนสันครับซึ่งปล่อยยืมให้กับฟอเรสต์คงขายขาดอันหนึ่งอุปสรรคในการคว้ามิโยเร่วัย สามสิบสี่ ปีนอกจากนักเตะเป็นเด็กเก่าหงแดงนะครับยากที่ดึงไปเล่นให้กับคู่อริที่โอลด์แทรฟฟอร์ดยังมีเรื่องสัญญายาวถึงปี สองพันยี่สิบหก อีกด้วยครับ โอ้โหบอกตรงว่าแค่มีข่าวนะฮะอันนี้ก็ไม่น่าจะ มีความเป็นไปได้นะครับเนื่องจากว่าอายุอานามเนี่ยครับก็ปาเข้าไป สามสิบ กว่าแล้วนะครับไม่รู้จะเอามาทำไมนะครับเอาละครับนี่คือการอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ